สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว The Drive Thailand นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปหาเพื่อนของผมที่เป็นพิธีกรอีกหนึ่งคน เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับว่าเขาคือใครทำอะไรอยู่ที่ไหนตามผมมาครับ
ฝันของคุณทิ้งไป อยู่กับกฎเกณฑ์ที่มันโหดร้ายต้องเป็นเหมือนคนทุกคน อย่าไปคิดว่าชีวิตต้องเป็นเหมือนใครทุก
สวัสดีครับ ผมเบนซ์สี่ร้อยขับนะครับ
กับคน
และนี่คือหุ้นส่วนผมครับผมคุณก๊อฟครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟสี่ร้อยขับไทยแลนด์ครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงว่า
เลย
อะไรคือสิ่งนำพาให้มาเจอกัน
ตอนแรกคือผมผมไปฝึกทำกับบิ๊กไบค์ในที่หนึ่งอยู่ที่หนองจอกนะครับ แล้วคราวนี้ก๊อฟเพื่อนผมเนี่ยเขาไปซื้อ
อืม
คือไปซื้อรถโฟล์กก๊อฟเข้าไปแล้วจังหวะผมฝึกงานอยู่แล้วก็ไม่เจอกับก๊อฟเลยเกือบสิบปีจังหวะมาเจอกันโอเคว่าก๊อฟก๊อฟก็ทำมอเตอร์ไซค์แล้วคราวนี้จังหวะผมฝึกงานเสร็จผมก็ออกมาทำเองที่บ้านก็ล็อกก๊อกแก๊กไปเรื่อยอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อืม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 
ตอนก่อนก๊อฟก็ทำรถใหญ่อยู่ทำพวกตัวพันอย่างเดียว
อ๋อเล่นตัวสูง
อืมใช่ใช่คราวนี้ตลาดค่อนข้างเยอะ
อื
คราวนี้เราเลยลองมาทำรถเก่าดูเนาะพวกสี่ร้อยก็เลยคุยกันเกิดความคิดที่ว่าเฮ้ยเราลองเอารถเก่าเนี่ย
ม อืม
มาทำกันดูไหมพวกสี่ร้อยซีซีรุ่นที่เราเคยชอบกันสมัยตอนเด็กๆ
อืมอืมอืม
พวกนี้คือจะบอกว่าคือมันเป็นรถที่หนึ่งราคาถูก
อืม
สองจับต้องได้
อืม
แล้วสามคุณได้ทะเบียนแท้
อื
ซึ่งซึ่งตอนแรกๆที่ผมทำมาเนี่ยมันเป็นพวกดูคาตี้แต่มันเป็นอินวอย
ม ครับ
ซึ่งช่วงหลังใครๆเขาเขาก็รู้นะฮะว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
มีปัญหาละ
ใช่เราก็เลยคิดกันว่าเออรถพวกนี้เนี่ยสี่ร้อยซีซีเนี่ยคือมันเป็นรถเริ่มต้นของผมในสมัยก่อน
ในยุคแรกๆที่
อืม
ในยุค
เล่นบิ๊กไบค์
ในยุคนั้นเลยใช่ผมเริ่มต้นขี่ก็ขี่
ใช่
ซี บี อาร์ สี่ร้อย
อืมอืม
แล้วก็มา เอ็น ซี สามสิบ อ่า
อืมอืม
ใช่
เราเริ่มต้นจากผู้เสพอ่ะ
อ่ะฮะ
แล้วตอนนี้เราเป็นผู้ขาย
อืมคือ
ฮะ
<laughs> เอ๊ะอันนี้ยังไงแล้ววันที่ตกลงเริ่มที่จะมาทำสี่ร้อยขับมีปัญหาอะไรยังไงบ้างไหม
เอ่อปัญหาผมเชื่อว่าทุกร้านก็เจออยู่แล้วครับก็คือของเรามันปัญหาสโคปมันก็คือเรากำลังเล่นรถคลาสสิกกันอยู่
ครับ อือฮึอือฮึ
เล่นรถเก่ากันอยู่
อืม
อือฮึ
คือ อะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยบางทีมันมันมีอะไหล่ในส่วนของเสื่อมเสื่อมสภาพ
ครับผม
นะฮะแต่ว่าคือทางเราเนี่ยพยายามทำให้มันดีที่สุดก็คือเอ่ออย่างเบนซ์เนี่ยเขาจะทำเป็นเอ่ออันนี้เขาเรียกว่างานเกรด A งานเกรด
เอ
A ก็คือเราพยายามจะเก็บรถทุกคันเนี่ยให้ใกล้เคียงกับรถป้ายแดงมากที่สุด
อืมใช่ครับ
อื
โดยที่แยก
คือ
ม
ชิ้นส่วนออกหมดเลยนะ
ทุกชิ้น
เอายกเครื่องลงจากเฟรมหมดเลยครับแล้ว
สายฟง
ครับ
เพื่อเก็บงานใหม่
อืม
อื
powder coat สีใหม่
ม
แล้วก็เก็บ
สายไฟใหม่ทุกอย่างครับระบบหล่อลื่นลูกปืนคือเราทำให้รถใกล้เคียงสภาพป้ายแดงซึ่งจริงแล้วมันมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเครื่องเรา
ทุกอย่างครับสายไฟในเครื่อง อืมใช่
อือฮึ
ยี่สิบปีแล้ว
อ่าฮะ
แต่เราทำยังไงเพื่อให้มันใกล้เคียงสภาพป้ายแดงมากที่สุด
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรบกวนขอให้คุณเบนซ์อธิบายนิดนึงว่า
อือฮึ อือฮึ
ขั้นตอนการทำเริ่มตั้งแต่รับรถมาเลยเนี่ย
อืม
ทำยังไง
ลูกค้ารถมาให้เราคันหนึ่งนะครับเอ่ออย่างแรกเลยคือเราก็จะต้องตีงบประมาณให้เขานะครับว่าคุณจะทำงานเกรด
ครับ
A เนี่ยหรือขนาดที่ผมทำเนี่ยจะใช้งบประมาณอยู่เท่าไหร่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าตัวเฉพาะตัวรถนะไม่รวมพวกพวกแฟริ่งงานเดิมแล้วก็ทำสีอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ก็จะอยู่ที่ สามหมื่น บาท แต่ผมจะทำให้คุณเกินคุ้มเกิน สามหมื่น แน่นอนเพราะว่าทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นสี powder coat หรือเฟรมหรือว่าสีล้อพวกนี้ครับผมจะส่งไปที่โรงงาน
ครับ
ซึ่งเราไม่ได้ให้อู่ธรรมดาเขาพ่น
อืมไม่ใช่อู่แบบทั่วๆไปที่เราเห็นตามข้างบ้านนี่คือโรงงานเลย
การ ใช่ครับการที่เราส่งส่งเฟรมหรืออะไรไป powder coat เนี่ยครับเขาจะใช้พวกสีฝุ่นนะ
ครับ
สีฝุ่นพ่นแล้วอบด้วยความร้อนสามร้อยสามร้อยองศาอืมใช่ครับ
อืม สามร้อยองศาสีมันจะ
สีมันจะละลายจากฝุ่นจะกันละลายกลายเป็นสีแล้วก็เกาะยึดยึดเกาะได้ดีมากแล้วก็ระบบเครื่องเราจะเช็คให้ทุกอย่างครับเช็คเอ่อคลัตช์เคิร์ดวาล์วระบบทุกอย่างคือเอ่อลูกปืนล้อระบบหล่อลื่นทุกอย่าง
อืม
ปลดปล่อยความฝันทะยาน
แล้วที่นี่ก็ได้ได้ข่าวว่าจริงๆแล้วรับซื้อรถด้วย นอกจากขายแล้วเราก็ซื้อด้วยหรือเปล่า
คือ ผมจะมีขายมีซื้อ
ครับ
มีซ่อม
อือฮึ
มีแต่งอันนี้เฉพาะในโซนของ สี่ร้อย ขับ เกี่ยวกับพวกรถ สี่ร้อย ซีซี
อ๋อ
กิจการอื่นมีอีกนะครับ ผมมีขนส่งบิ๊กไบค์
อ่าฮะ
อืม
มี car care
ก้าวไปตามฝัน
เข้ามาจริงๆจะเห็นเลยว่าทีมเรามันมีหลายหลายฝ่าย
หลายฝ่าย
แต่ว่าหุ้นส่วนที่ทำมันอยู่เนี่ยมันมีสองคน
ใช่ครับ
อือฮึ
นะครับแต่เราพยายามจะ
อืม
แตกกระจาย
คือแตกให้น้องๆที่อยู่ในกลุ่ม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
จริงๆเรียกว่าครอบครัวสี่ร้อยดีกว่า
ใช่
ใช้คำนี้เลย
มันเป็นงานครอบครัวจริงๆเพราะว่าในส่วนของเอ่อทีม
ใช่ ครอบครัวจริง
service
ครับ
ที่วิ่งรถต่างจังหวัดนะฮะ
ครับครับ
มันก็จะมีเอ่อรถตู้รถกระบะคือของของเรามีรถบริการหลายคัน
อืม
อันนี้เนี่ยน้องเนี่ยเอ่อก็มาจากลูกค้าเหมือนกัน แล้วก็มาสนิทกับที่คลับเราก็ป้อนงานให้
อืม
อย่างที่สอง car care เปิดเนี่ย น้องสองคนที่เปิด car care เนี่ย
ครับ
ก็มาจากลูกค้าเหมือนกัน แต่คุยกันถูกคอแล้วก็ป้อนงานให้
อืม ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็คงขออนุญาตพอเท่านี้นะครับพอดีเดี๋ยวเขาจะต้องมีธุระออกไปวันนี้เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันสุดท้ายนี้
ครับ
ขอเชิญก๊อฟก่อนดีกว่าฝากอะไรถึงเพื่อนๆ
ครับ
พี่ๆ น้องๆ ที่เล่นบิ๊กไบค์อยากจะเข้ามา สี่ร้อย ขับ
ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับร้าน สี่ร้อย Club Thailand นะฮะแล้วก็สำหรับน้องๆหลายๆคนที่ต้องการคิดที่จะเล่นรถพวกนี้นะครับรบกวนทำการบ้านนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนไม่ค่อยทำการบ้านมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็คืออยู่ใน
อืมอืม
scope รถเก่าครับแต่คุณได้ความเร้าใจแน่นอนนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อของร้านนะครับคุณสามารถติดต่อได้ที่เพจนะครับ
อืม
สี่ร้อย Club Thailand ครับเว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่ร้อย คลับไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ
ถ้ายังไงก็วันนี้เดี๋ยวผมขอขอบคุณคุณก๊อฟมากนะครับส่วนพิธีกรเบนซ์เนี่ย
ได้ครับ ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตลากไปทำรายการด้วยแล้วกันขอยืมตัวไว้บ้าง
โอเค
ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เบนซ์วันนี้นายพาเรามาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
วันนี้ผมจะพาคุณมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกครับ ตอนเนี้ยผมได้นัดกลุ่มสมาชิกกลุ่มใหญ่ของจังหวัดนครนายกอยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ปั๊มปตทองครักษ์ครับผมเชิญเชิญ
เชิญพี่ๆเขาเข้ามาเลยดีกว่าครับผมพี่ๆสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญพี่ๆหน่อยครับ สวัสดีครับ
ออสคาวาครับอโรมาทีมครับ
ผมนบฮายาครับ
พี่นพ
ผมเอกฮายาครับ
สวัสดีค่ะ เจเล็กจ้ะขี่ฮายา
อี คิว ฮายาครับอโรมาทีมครับผม
โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนยังไงกันบ้างพี่
ครับ
วันนี้นะครับผมในฐานะเจ้าถิ่นของนครนายก
ครับผม
ครับผม
ก็จะพาน้องๆเนี่ยได้ไปชมของนครนายกเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
อืม
เช่นสถานที่เที่ยวสถานที่กินแต่ยังไม่บอกครับตอนนี้
ครับ
เดี๋ยวกลุ่มพี่ๆเขาจะพาพวกเราไปเที่ยวกันที่ไหนยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปชมกันครับผม
สน กับคน ที่ตั้งกฎเกณฑ์มากมาย ปลดปล่อยความฝันทะยานออกไป ใช้ใจเป็นตัวนำทางปลดปล่อยชีวิตที่เคยผิดหวัง ทิ้งมันไว้บนทางไกล ฉีกมันออกมากฎเกณฑ์ที่มีคิดไว้ ปล่อยใจก้าวไปตามฝัน
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เขื่อนขุนด่านปราการชล ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะให้ท่านผอท่านผอสุรพล
ครับ
เป็นผู้อำนวยการเขื่อนขุนด่านปราการชลที่นี่เดี๋ยวท่านจะมาให้ข้อมูลกับเราสวัสดีท่านผอครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
เขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับผม
พระองค์ท่านได้มีพระราชดำริเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบหก
อืม
นะครับ
ครับผมโหนานมาก
ว่าจังหวัดนครนายกเนี่ยสมควรที่จะมีการพัฒนาแหล่งน้
อ
ต้นน้ำนะคืรับ
มครับผม
ดังนั้นดังนั้นทางกรมชลประทานเนี่ยจึงได้รับมอบหมายจากรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ
ให้มาพิจารณาพัฒนาแหล่งน้ำที่จังหวัดนครนายกก็มาดูพื้นที่ตรงนี้ที่มีความเหมาะสมนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็เราก็เลยมีขั้นตอนในการศึกษาผลกระทบสำรวจออกแบบแล้วก็จัดหางบประมาณนะครับ
ครับ อืม ครับผม
วัตถุประสงค์ของการพัฒนาก็คือเราจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ครับผม
ในจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียงนะ
แสดงว่าในยุคนั้นนี่ท่วมกันบ่อยมาก
ครับครับเพราะเราอยู่ติดเขาใหญ่
อืม ครับผม
เวลาน้ำน้ำมาเร็วอ่าเราไม่มีตัวเก็บน้ำไว้น้ำก็จะลงบนพื้นที่ตอนกลางพอฤดูแล้งเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเมษาเนี่ย
อืม ครับผม
เราไม่มีน้ำเก็บเราก็ขาดแคลนน้ำ
อืม ครับผม
นะครับ ก็เลยเป็นปัญหาอ่าฤดูแล้งก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเมษายน
ครับผม
เป็นช่วงที่เราน้ำที่เราเก็บเอามาใช้ประโยชน์ส่งให้กับพื้นที่การเกษตรนะครับ
อืม
การอุปโภคบริโภคการทำน้ำประปาแต่เมื่อเราส่งน้ำให้การเกษตรการอุปโภคบริโภคเนี่ย
ครับ ครับ
มันมาได้ผลพลอยได้คือด้านพลังงานไฟฟ้าด้านการท่องเที่ยว
อืม
ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณท่านผอสุรพลมากนะครับผม มีโอกาสหน้าเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาสัมภาษณ์กันใหม่เผื่อมีข้อมูลอะไรที่อยากรู้นะครับผม
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจจะมาเที่ยวจังหวัดนครนายก และอย่าลืมเขื่อนขุนด่านปราการชล เฮ้ยเบนซ์วันนี้ทำไม สี่ร้อย ขับถึงจัดทริปมาที่นครนายกเนี่ย
คือจริงๆแล้วนะที่นครนายกอ่ะผมว่ามันใกล้กรุงเทพสถานที่เที่ยวของนครนายกยังมีอีกเยอะไม่ไกลจากเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณซ้อนรถผมไปก็ได้
โอเค โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมซ้อนขึ้นไปแล้วกันเมื่อกี้เราผัดกันขับมาละ
โอเค
เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันต่อครับ
ไปกันเลยครับ
หากชีวิตที่คุณเดินมามันเหนื่อยล้าสิ้นดี คนคนนั้นก็บอก
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ร้าน บี บี กัน Big Club นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกับพี่เจ้าของร้านก่อน พี่ธนพลนะครับ รบกวนถามนิดนึงพี่ว่าที่นี่ให้บริการอะไรยังไงบ้าง
ครับผมก็ที่นี่ก็จะเป็นบริการเกี่ยวกับเป็นปืนบีบีกันให้เช่านะครับคือมาเช่าชุดเช่าสนามเช่าปืนได้เลยนะครับหรือว่าเพนบอลนะครับเพนบอลเราก็มีนะครับ
ครับ ครับผม
อ่า
นอกจากเพนบอลกิจกรรมเสร็จแล้วเราจะมี เอ ทีวี
กับคน ที่ตั้งกฎเกณฑ์มาก
ที่อยากจะเล่นตรงนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวรบกวนพี่แนะนำเลยครับ
ได้ได้ก็จะมีเอ่อมีเสื้อมีเสื้อขออนุญาตมาที่แทนมันนิดนึงนะฮะ
ครับ
ใช้ใจเป็นตัวนำทาง
นะจะมีหน้ากากนะฮะมีถุงมือนะปืนเราก็จะมีสองประเภทนะครับจะมีบีบีกันนะฮะบีบีกันกับเพนบอลครับ
นี่ครับ ฮะ ครับ อ่า
ก็เดี๋ยวใครนะครับที่มาจังหวัดนครนายกนะครับอยากจะมาเที่ยว
ใช่ครับ
อยากจะมาเล่น อยากจะมายิงปืนบีบีกัน อยากจะมาขับรถ เอ ที วี ขอถามนิดนึงพี่ผมจะมายังไง
ครับ รังสิตนครนายกมุ่งหน้ามาถึงตัวเมืองนครนายกมุ่งหน้ามาที่กมสิบห้า
ครับ ครับ ครับผม
จะเจอหน้าร้านคือ อาร์ เอ ที วี Off-road นครนายก
ติดป้ายไว้ข้างหน้าเลย
ครับ
อ่าติดป้ายข้างหน้าเลย
โอเคยังไงอย่าลืมมากันครับมาที่จังหวัดนครนายกแล้วก็มาเที่ยวมาเล่นให้มันรู้ว่าประเทศไทยของเรามีอะไรน่าเที่ยวน่าเล่นบ้างครับ
ครับ ครับผมใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปซัดกับเบนซ์สองคนนิดนึงนะพี่
ได้ได้เลยครับครับผม
ผมพร้อม
ใส่ชุดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนายรอเราลงยนต์ยิงเลย
ครับผม ไม่มาเลยครับ
อ้าวโอเค
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ผมพร้อม
ครับผมครับผม
พี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แต่จะทนทำไปเพื่อใคร อย่าไปคิดว่าชีวิตต้องเป็นเหมือนใครทุกคน อย่าไปสน กับคน ที่ตั้งกฎเกณฑ์มากมาย ปลดปล่อยความฝันทะยานออกไป ใช้ใจเป็นตัวนำทางปลดปล่อยชีวิตที่เคยผิดหวัง ทิ้งมันไว้บนทางไกล ฉีกมันออกมากฎเกณฑ์ที่มีคิดไว้ ปล่อยใจก้าวไปตามฝัน
เฮ้ยเบนซ์ วันนั้นน่ะที่เราไปสัมภาษณ์นายรถคันเหลืองของนายใช่ป่ะ
อืม
รุ่นอะไรนะ
เป็น Honda อาร์ วี เอส ครับ สี่ร้อย สีเหลืองดำ เป็นรหัส เอ็น ซี สามสิบห้า
อือหืออือหือ
ซึ่งจะต่อมาจาก เอ็น ซี สามสิบ
อือหืออือหือ
นะครับ จะเริ่มด้วยปี เก้าสี่ ถึงปี เก้าหก ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัว หกร้อย ซีซี ขึ้นมา คือเรียกเรียกเรียกว่ารุ่นสุดท้ายของ
อ้าว
สี่ร้อย เลยดีกว่า
หลังจากนั้นไม่มีสี่ร้อยอีกแล้ว
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อ
ถ้าเป็น Honda ไม่มีแล้วเขาจะขยับเป็น หกร้อย เลยฮะ
แล้วแล้วซีซีของมันน่ะ
อืม ซีซี ของมัน เอ่อ จะสาม สามเก้าแปด
ไม่ถึงสี่ร้อยแต่สามเก้าแปด
แต่เขาเรียกเขาเรียก สี่ร้อยเหรอ
เขาเรียกสี่ร้อยเคยเคยได้ข้อมูลมาว่าในยุคนั้นน่ะทางญี่ปุ่นเขาเขามีข้อกฎหมายอะไรอย่างนั้นป่ะ
อือฮึ อ๋อ จริงๆแล้ว เอ่อ เรื่องการตอนแรงม้าใช่ไหมครับ
อ่าอ่าใช่ใช่
คือเมื่อปีที่รถรุ่นนี้ออกมาครับ เอ่อ ทางญี่ปุ่นเขาได้ได้กำหนดแรงม้าให้เหลือที่
อือฮึ
ห้าสิบเอ็ด แรงม้า
อืม
ซึ่งจะน้อยกว่า เอ็นซี สามสิบ อยู่แล้ว เอ็น ซี สามสิบ จะห้าสิบสี่แรงม้า
อืมอืมอืม
เป็นเป็นกฎหมายทางญี่ปุ่นนะครับ เขากำหนดเขาเลยตอนแรงม้าลงเพื่อให้รถขับขี่ในเมือง
อ๋อ
ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมาก
อ๋อ ไม่ให้ใช้ความเร็วสูงมากมีเพื่อนๆหลายคนที่ใช้ เอ็น ซี สามสิบอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเครื่องมาตัวเนี้ยเหตุผลมันคืออะไรยังไงอ่ะเบนซ์
ครับ จริงๆแล้วที่เขาเปลี่ยนกันเพราะว่าเครื่อง เอ็น ซี สามสิบห้า นะครับ มีความสดกว่า เพราะว่าปีใหม่กว่า ซีซีเท่าซีซีเท่ากันแต่แรงม้าน้อยกว่า
แต่สดกว่า อ๋อ
แต่อัตราการทดเกียร์คุณจะลากได้ยาวกว่า
รถของเบนซ์คันเนี้ย
ครับ
ทำอะไรไปบ้างเพราะมันสีเหลืองสดแวววับมากเลย
มันก็กึ่งๆนะจริงๆผมก็รื้อแหละครับรื้อรื้อแต่ก็ไม่ได้ยกเครื่องลงอะไรขนาดนั้นนะใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อแต่ก็คือทำเหมือนกันทำแบบงานเกรด A นั้นเลย
ก็ใช่ครับก็ทำ
แล้วมีปรับแต่งอะไรบ้างไหมเอ่ยรถช่างเนี่ย
ปรับแต่งจริงๆแล้ว วันนี้วันนี้ถือว่ามีโอกาสได้ลองรถนะนี่ผมเอาเอามาให้คุณลองเลยนะเพราะว่าคันนี้ผมทำกึ่งลงสนาม
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
เอ่อก็จะทำพวกแคม
อืม
เอ่อแต่งคาบูทำฝา
อือฮึ อือฮึ
ก็ทำไว้กึ่งๆลงสนามฮะเพราะฉะนั้นก็วันนี้มีโอกาสดีนะครับ ที่ได้เอาออกมามา test กันใช่เอามา
เอามาโชว์เอามาโชว์เลยนะเนี่ย
test กันว่าว่า สี่ร้อย เขาวิ่งกันยังไงตามตัวพันพวกเราทันหรือเปล่านะครับใช่ครับ
โอ้แต่เมื่อกี้สถานมากแต่อยากรู้อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
มันส่งผลอะไรยังไงต่อเครื่องยนต์ส่งผลยังไงกับรถ
อื มคือจริงๆแล้วรถที่ทำมาระดับนี้นะ
อือฮึอือฮึ
คือคือผมผมไม่ได้ทำเป็นแบบรถที่แข่งลงสนาม เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดทำแข่งลงสนามมันจะต้องมันจะต้อง
หนักกว่านี้
หนักกว่านี้เยอะใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็เป็นแบบให้มันขับเพิ่มประสิทธิภาพให้มันดีขึ้นนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเอ่อข้อเสียก็จะมีมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะว่ารถที่เราขยับเอ่อมันจะมีความร้อนสะสมในเครื่องค่อนข้างสูงขึ้นกว่าเดิม
อืม อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นเราขับถ้าเราขับในเมืองค่อนข้างอาจจะมีปัญหาน้ำเดนหรือน้ำดันออกมา
ได้เหมือนที่ อืม อือฮึอือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเราขับต่างจังหวัดหรือขับเอ่อด้วยความเร็วความเร็วสูงนิดนึงก็ระบบระบายความร้อนมันดูดอากาศทันก็โอเคไม่มีปัญหาประมาณใช่ครับ
ประมาณประมาณความเร็ว
จริงๆถ้าขับขับรถไม่ติดก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเกิดรถติดติดความร้อนสะสมในเครื่องสูงอะเพราะว่าเราทำเราแต่งเครื่องไป
อืม
ใช่ครับจริง
อ๋อจะพูดเรื่องอะไร
ๆ มันมันมีวิธีแก้ไข
อ่า
โดยการที่เราขยายหม้อน้ำเพิ่ม
อือฮึ
แต่ตอนนี้ผมสั่งหม้อน้ำไปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้แค่นั้นเองใช่
อ๋อมันก็เลยยังติดปัญหาอยู่ตรงนี้รอหม้อน้ำมาหลังจากนี้ก็ซัดเต็มเต็ม
ใช่นิดนึงใช่ใช่ ก็ได้สั่งในเมืองก็ได้ครับถ้าหม้อน้ำเราใหญ่ระบบระบายความร้อนเราดี
อ๋อ แต่งานสีนี่คันนี้ก็คืออย่างที่คุยกันใน
ครับ
สี่ร้อยขับเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอสิ่งของที่นายใส่ลงไปบนรถคันนี้
อืม
มีอะไรยังไงบ้าง
คันนี้นะครับจริงถ้าเป็นของแต่งผมจะเป็นท่อสูตรนะครับ ท่อสูตรยกยวงเลย
อือฮึอือฮึ
แล้วก็จะเป็นพักเท้าเกียร์โยง สเตอร์หลังนะครับ
อือฮึ อือฮึ
เอ่อมือเบรกมือคลัตช์แล้วก็มีกล่องไฟแต่งแล้วก็ทำเครื่องแค่นั้นเองครับจานดิสหน้าแต่ง
อือฮึ อืมแต่นอกนั้นคือเดิมๆคือเป็นคนชอบเดิมๆ
นอกนั้นก็ค่อนข้างเดิม อันนั้นแน่นอนครับ
<laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าไหมชักหิวแล้วฝนกำลังตกด้วยทำไมมันต้องหิวตอนฝนตกด้วยก็ไม่รู้ไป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 
ได้ ได้ มันหิวมานานแล้วมันหิวมานานแล้วล่ะ
ไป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 โอเค
ผิดหวัง ทิ้งมันไว้บนทางไกล ฉีกมันออกมากฎเกณฑ์ที่มีคิดไว้ ปล่อยใจก้าวไปตามฝัน ของเรา
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับปุณ
คือตอนนี้นะคุณเบนซ์หลังจากที่เราไปเที่ยวเล่นกันมาทั้งวันแล้วเนี่ย
ครับ ครับผม
ตอนนี้ผมจะพาคุณมาทานอาหารที่ร้านร้านหนึ่ง
อืมครับ
ที่มีชื่อของจังหวัดนครนายกเลย
ครับผม
ร้านนี้ชื่อร้านครัวชมจันทร์รบกวนถามนิดนึงครับพี่วันนี้มีอาหารทั้งหมดกี่อย่างเนี่ยเบนซ์หกอย่างเนี่ยอันนี้คือเมนูขึ้นชื่อ
ชื่อ ครับ
อันนี้คือปลาบู่นึ่งซีอิ๊ว
ปลาบูนึ่งซีอิ๊วครับผม
ปลาบู่นึ่งซีอิ๊ว
อันนี้ปลาช่อนลุยสวน
อันนี้
ปลาช่อนลุยสวนครับ
ปลาช่อนลุยสวน
ครับ
ท่าทางปลาจะกรอบเลยล่ะ
กุ้งชมจันทร์ครับ
กุ้งชมจันทร์อ๋อใช้ชื่อร้านตั้งเป็นชื่อด้วยเลย
กุ้งชมจันทร์ อืมครับผม
นู้นด้านนู้นอะไรครับพี่
นี่ปลาอะไรครับพี่
คือ ปลาแดงชูชี
ปลาแดงชูชีนะครับผีม
อ๋อปลาแดงชูช แล้วอันนี้
อันนี้ต้มยำปลากระพงน้ำข้น
ต้มยำปลากระพงน้ำข้น
คือจริงใช่ว่า
แล้ววัตถุดิบอะไรพวกนี้ยังไงพี่หามาจากไหนเอ่ย
วัตถุดิบก็คือตามท้องถิ่นนี่แหละฮะ
ตามท้องถิ่น
ใช่ครับไม่
ใช่
อ๋อ
ว่าจะตามเขื่อนหรือตามสันแม่น้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ปลานี่ต้องใช้ปลาสดปลาแม่น้ำเราใช้วันตะวัน
อ
อ๋อวันต่อวันืพี่รบกวนพี่อธิบายวิธีการทำนิดนึงพี่ว่าพวกนี้มันทำยาก
มถ้า
อย่างอย่างอย่างปลาบู่นี่ก็ก็ไม่
ไหม
ครับ
ยากฮะ
ครับผม
ใช้ปลาบู่เพราะปลามันสดอยู่แล้วเนื้อมันจะหวานในตัวอยู่แล้วพอ
น้อยมาก
ครับผม
นึ่งก็แค่ส่วนผสมก็ทำน้ำซีอิ๊วราดนี่ก็อร่อยแล้วสีสันส่วน
ฮะ
อืมอืม
ประกอบ เพิ่มดับคาวอันนี้เป็นปลาช่อน ปลาช่อนแม่น้ำเลยลุยสวนนี่นี่นี่ดังจะเป็นปลาช่อนเราปลาช่อนสดเราเอาไปทอดที่ทำก็คือมีเครื่องสมุนไพรต่างๆเป็นพวกข่า
อืม วิธีทำ ครับผม
อืม
ตะไคร้พวก
อ๋อ
ขิงพวกอะไรอย่างเนี้ย
ครับ
แล้วทำน้ำยำราด
ราดอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืมพวกนี้มันก็จะไม่ใช่แค่ว่าอ่ารสชาติอย่างเดียวแล้วเพราะมันมีสมุนไพรได้
สุขภาพด้วย
ใช่ได้สุขภาพด้วยครับ
สุขภาพด้วย อันนี้น่าจะลดความอ้วนได้พอตัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
มันมีสุขอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำครับ
แล้วผม ครับผม
กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำสดๆเลยแล้วก็ไปนึ่ง
อื
อืมต้องนึ่งก่อน
มกุ้งแม่น้ำสดนึ่งเสร็จแล้วก็มาทำแต่รูปร่างหน้าตานี้มันออกไปทางอเมริกันเลยนะเนี่ย
ครับ ครับ
ใช่ครับผมว่า
ใช่
มีสีสันมีไข่ดงไข่ดาวอะไรใช่ไหมครับพี่
มันจะออกไป สามรสนะฮะ
สามรสครับ
น้ำราดสามรสมีพริกสามืสีแต่งสวยงามอันนี้คือปลาแดง
อ มพี่ ปลาแดงนะครับ
ปลาแดงนี่ไซส์ใหญ่นะฮะที่นี่ไอ้พริกแกงนี่นี่เราทำเอง
ใหญ่นะ ครับพี่แกงทำเองอ๋อ
ตำเอง
ทำเอง
ทำเองเลยใช่ไหมฮะ
เพราะ
ใช่
จะมีสูตรเฉพาะของที่นี่
เฉพาะ สูตรเฉพาะของที่นี่ของร้านนี้เลยจริงๆต้มยำ
แล้วอันนี้ครับพี่
อันนี้คือต้มยำปลากระพงเนื้อปลากระพงเราใช้ปลากระพงใหญ่
ฮะ
ปลากระพงใหญ่ที่สั่งมาจากมหาชัย
อืม
อ๋อ
แล้วเป็นเนื้อปลากระพงแล้วต้มยำก็ทั่วไปนะน้ำข้น
ครับ
อืม
รสจัดจ้าน
ครับแล้วนอกจากอาหารเนี่ยนะฮะผมว่าที่นี่นะยังขึ้นชื่อเรื่องผลไม้ นะจริงๆผลไม้ใช่
อืมนี่ไงพี่เขาแกะสลักมาให้
ใช่กันนะ
พี่พี่แกะอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหกว่าจะได้จานหนึ่ง
แกงอย่างนี้เลยฮะ ทุกโต๊ะแกงอย่างนี้
ทุกโต๊ะทุกจานนะครับ
ทุกโต๊ะสวยสวยสวยงาม
ไม่ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะผมผมลองแอบชิมแล้วหวานมาก
เอ้ยนายทำไมไม่ชวนเรานายสอยไปก่อนได้ไงเนี่ยโอ้โห
ผมแอบชิมแล้วใช่ครับขึ้นชื่อจริงๆผลไม้ที่นี่ผมว่าค่อนข้างหวาน
อืม แล้วที่นี่มีเมนูอื่นๆอีกไหมพี่อย่างเช่น
มีมีก็จะเน้นพวกปลาจะเป็นมีพวกปลาคังพวกปลาลากกล้วย
อืม
อ
ครับ
มื
มี
ก็ ส่วนมากปลาแม่น้ำท้องถิ่น
อ
อ๋อเน้นเป็นอาหารปืลานะครับ
ทั่วไป
มครับผม
ปกติก็เยอะ
คนเยอะคนเยอะฮะถ้าเป็นช่วง
คนเยอะแน่
เทศกาล
เทศกาลนี้ไม่ต้องเลยคุณโอ้โห
เทศกาลแล้วก็วันศุกร์วันอะไรนี่ต้องจองโต๊ะ
ต้องจองโต๊ะเลย
ใช่
คนเต็มครับ
ฝากให้พี่ช่วยเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าถ้าเจอจะมาชิมฝีมือของเชฟตวงเนี่ย
ผมผ่านมา ที่ตวงเนี่ย
จะต้องติดต่ออะไรยังไงครับ
ครับถ้ามาจากกรุงเทพก็วิ่งเส้นรังสิตนครนายกนะฮะ
ครับ
ครับผม
วิ่งตรงเข้ามาเรื่อยๆน้ำตกนางรองแล้วก็ที่ร้านนี่ครัวชมจันทร์ก่อนถึงวังตะไคร้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรสังเกตง่ายๆมีรูปปลาช่อนตัวใหญ่หน้าร้าน
ครับผม
อ๋อ
ทางเข้าเขื่อนขุนด่านนะครับ
ทางเข้าเขื่อน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ขุนด่าน
ใช่สังเกต
เบนซ์ก็ ถึงเวลาอันสำคัญแล้วพี่เดี๋ยวผมจะขอชิมฝีมือของพี่หน่อยแล้วล่ะ
ถึงเวลา ที่เราจะต้องชิม ฝีมือของพี่ตวงเขาหน่อยแล้วครับ
ขออนุญาตนะครับพี่เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าอาหารที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี้ย
ครับ
มันจะเหลืออยู่สักเท่าไหร่แต่ผมว่าคุณเบนซ์เหลือแต่ก้างแหละเขากินคนเดียวแหละ
ครับแน่นอนครับครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับพี่ครับ
ขอบคุณพี่ตวงครับสวัสดีครับ
ฝัน ของเรา
จริงๆแล้วต้องอยู่ที่ว่าทางคนที่เขาจะขับครับเขาต้องศึกษาก่อนว่าเขาชอบรุ่นไหนเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละสไตล์การขับขี่ท่านั่งก็จะไม่เหมือนกันครับแล้วก็ขับรถใหญ่พวกนี้จริงๆควรจะมีพื้นฐานมาก่อนเขาจะมีเปิดสอนนะครับเป็นคอร์สครับผมเอ่อเกี่ยวกับขับบิ๊กไบค์เบื้องต้นอะไรพวกนี้ฮะ การที่เราจะเตรียมรถเดินทางไกลนะครับว่าเราควรจะเตรียมแบบไหนบ้างอย่างแรกนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องเตรียมตัวออกทริปหรือเราขับรถทางไกลนะครับก็คือเราดู น้ำมันเครื่องแล้วก็ระดับความร้อนยาหม้อน้ำนะครับผมระบบเบรกอันนี้สำคัญมากระบบเบรกนี่ยังไงก็ต้องเช็คให้ดีฮะเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยในชีวิตคุณนะครับเอ่อรวมไปถึงไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวทุกอย่างแล้วก็ลมยางกับยางนี่สำคัญที่สุดครับ การมองอนาคตของ Big Bike นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้กำลังบูมมากครับเออประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วตอนนี้ไบค์เนี่ยบูมมากเนื่องจากว่ารถที่นำเข้ามานะฮะได้ลดภาษีลงแล้วก็เออราคารถก็จะทำให้ลงมาคนที่เลือกใช้ที่จะขับบิ๊กไบค์ก็ก็มีโอกาสได้เข้าถึงมันมากขึ้น ตัวผมเองที่เลือกใช้รถประเภทไหนผมเลือกใช้รถสปอร์ตอยู่ครับจริงแล้วผมมีรถค่อนข้างหลายสไตล์ครับพวก touring ผมก็มีแต่ว่า คือถามตัวเองก็ผมชอบทางสปอร์ตมากกว่าผมว่ามันดูโฉบเฉี่ยวดีฮะ ที่จะให้ชวนน้องๆเข้ามาเล่นบิ๊กไบค์กันนะครับจริงๆอย่างแรกเลยขอคุณมีใจก่อนเลยคุณมีใจที่จะขับรถไม่ว่าจะเป็นรถเออเก่ายี่สิบปีแล้วหรือว่าจะเป็นรถใหม่นะครับคือถ้าคุณมีใจหรือว่าคุณพร้อมร่างกายคุณพร้อมงบในกระเป๋าคุณพร้อมเงี้ยคุณเดินเข้ามาได้เลยฮะรับรองทุกคนยินดีต้อนรับหมดครับ
อาจจะมีที่มันสับสนแต่จะทนทำไปเพื่อใคร อย่าไป
สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปเที่ยวไปกินไปเล่นกิจกรรมอะไรมามากมายแล้วเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ผมได้พี่ออสแห่งกลุ่มอโรมานะครับเป็นผู้ติดต่อประสานงานนะครับผมณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ๆเขากันครับว่ากลุ่มอโรมาเนี่ยมีความเป็นมาอะไรยังไงเดี๋ยวผมขอถามพี่ออสก่อนว่าพี่ออสเนี่ยยังไงถึงมารวมตัวกับกลุ่มอโรมาจังหวัดนครนายกได้ครับพี่
อืม อ่าตอนนี้นโยบายของกลุ่มคือเป็นนโยบายที่ดี
ครับผม
คือเราพร้อมที่สนับสนุนกิจกรรม
ครับผม
ที่ถือว่ามันดี
ผมถามพี่ต่อนิดนึงนะว่ากิจกรรมของกลุ่มเนี่ยที่นครนายกเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นใกล้ๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่ที่พอจะแนะนำได้บ้างครับ
จะมีนะฮะหลังจาก สองสาม คืนที่แล้วที่ผมได้โพสต์ไปใน Facebook ของ Aroma Team เนี่ยนะครับ
ครับผม
อืม
เกี่ยวกับกิจกรรมการขับขี่ปลอดภัยเป็น safety
ครับ
นะฮะ safety ซึ่งจะประสานงานกันไปทางจังหวัดตอนนี้เบื้องต้นก็ได้คุณว่าน คุณว่านได้แบบประสานแล้ว
อืม
แล้วก็ทางของพี่ออสเอง ทางแบบตัวผมเองก็ได้ เริ่มติดต่อประสานงานไปยังผู้ใหญ่ภายในจังหวัด ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดี
ครับ
เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันติดช่วงของฝน
อ๋อ ผล
ครับ
ก็เลยคิดว่าหลังจากนี้น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
ครับ
จะมีกิจกรรมใหญ่ที่บริเวณหน้าเขื่อนท่าด่าน
ไปก่อน
อ่าครับ
นะครับ โดยมีหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนเข้ามาร่วม
อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกๆท่านนะฮะที่ขับขี่หรือว่าใช้รถซุปเปอร์ไบค์อะไรต่าง
ครับ ครับ
ครับ
ๆ อยาก search หาข้อมูลหรืออยากเข้ามาทักทายเป็นเพื่อนก็เชิญเข้าไปที่ Facebook ของ Aroma Team ได้เลยครับ
อัน
เพราะในนั้นจะมีการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องอ่า do it yourself เรื่องของอ่า <coughs> เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถ
ครับ
ให้เป็นประจำ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นฮายาบุสะหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็
ไม่จำเป็นครับ
ใครก็ได้
คือคือ
ครับ
รถอะไรก็ได้เข้ามาสอบถามหาความรู้ได้กันกันได้
ครับ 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 เพราะที่ในนั้นจะไม่เน้นกิจกรรมในการแบบขายของเหมือนกับเป็นเฟซเปิดทั่วไป
อ๋อครับผม
นะครับ ติดตามกันทาง Facebook
เดี๋ยวขึ้นตามนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็ Facebook นี้เลยนะครับผมวันนี้นะครับก็ถือว่าเที่ยวกันมาเยอะ
ใช่ ครับ
กินก็เยอะ
เยอะครับ
ข้อมูลก็มีเยอะ
แน่นครับ
ก็วันนี้นะครับขอขอบคุณทางจังหวัดนครนายก
ครับผม
ท่องเที่ยวจังหวัดนครนายก
ครับ
ท่านผอ.
เขื่อนขุนด่านครับผม
เขื่อนขุนด่าน ครับผมแล้วก็ร้านที่เราไปมานะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอ่าบีบีกันคลับ
ครับ
นะครับแล้วก็ร้าน
เอ ที วี
ที่ธนพล
ใช่ครับผม
ครับผมที่พาเราไปเรียนรู้การใช้ปืนบีบีกันพาเราไปขับรถ
ครับ ขับรถ เอที
เอ ที วีโอเค
วี ใช่ครับแล้ว
แล้วก็ร้านอาหารนะครับครัวชมจันทร์
ครับ ครัวชมจันทร์ครับผม
ครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือบริษัท เก้าแสน Power Service นะครับ
เก้าแสน ผม ที่สำคัญนะครับเอ่อเราก็จะต้องขอบคุณกลุ่มพี่ๆเขานะครับ
ใช
เราพลาด่ไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีกลุ่มนี้วันนี้เราไม่รู้จะไปที่ไหน
เราไม่รู้จะไปที่ไหนยังไงนี่คือเจ้าถิ่นของเราครับผมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆมากๆครับกลุ่มอโรมาครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
สุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ได้ดูรายการ The Drive Thailand เทปนี้แล้วมารอดูกันครับว่าเทปหน้าพวกเราจะพาท่านไปที่ไหนไปยังไงเอารถอะไรไปแล้วจะมีข้อมูลอะไรที่น่ารู้น่าสนใจมาฝากอย่าลืมติดตามชมครับผมเดี๋ยววันนี้พวกเรากลับกันก่อนไหมงั้นก็สวัสดีคร
ครับ ขอบคุณครับสวัสัดีครับ
บ
ไปตามฝันปลดปล่อยความฝันทะยานออกไปใช้ใจเป็นตัวนำทางปลดปล่อยชีวิตที่เคยผิดหวังทิ้งมันไว้บนทางไกลฉีกมันออกมากฎเกณฑ์ที่มีคิดไว้ปล่อยใจก้าวไปตามฝันของเรา